สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่าพี่ๆ FC ท่านใหม่และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีพระหลากหลายโซนนะครับ สวยเก่านะครับถึงยุค เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันได้นะครับก่อนจะไปนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR Code นะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ <coughs> ไม่ให้เสียเวลานะครับ รายการที่1นะครับ พิมพ์ JD นะครับ นะครับเนื้อองค์นี้ <coughs> องค์นี้จะออกโซนมันๆนะพี่นะ เนื้อมันๆนะครับ หนึกนุ่มนะครับ <coughs> วันนี้เรามาแบ่งปันกันองค์ละ500 บาทนะครับ <coughs> นะครับเตรียมปากกาดินสอปากกระดาษไว้ให้ดีนะพี่นะ ชื่นชอบองค์ไหนจดและโทรมาได้นะครับ นี่นะครับ รายการที่1นะครับ รายการที่1 500 บาทครับ <coughs> ต่อไปรายการที่2นะครับ องค์นี้จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ สมเด็จทุกต้นนะครับ มวลสารจะเม็ดใหญ่นะพี่นะ นะครับ เนื้อสวยมากเลยครับ นะครับมวลสารวัดระฆังนะครับ รายการที่2นะครับ ต่อไปรายการที่3ครับ <coughs> องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อจะแตกลายนะครับนะ นี่ครับเนื้อเก่าแตกลายนะครับ นี่ครับหน้าตักจะคล้ายสากตำข้าวนะครับ ครับรายการที่3นะครับ ต่อไปรายการที่4ครับ นี่ครับตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ซุ้มอวบอิ่มนะครับ เนื้อจะออกมันๆนะพี่นะ หลังด้านหลังนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ เป็นหลังเรียบ รายการที่4นะครับ ต่อไปรายการที่5ครับ เป็นพิมพ์ JD นะครับ ตรงนี้พิมพ์จะชัดมากเลยนะพี่นะ ฐานนี่แอนเป็นหัวเรือเลยนะครับ อันนี้ครับมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะออกโซนหนึกนุ่มนะครับ นวลตาดีนะ เนี่ยครับมีมวลสารด้วยนะครับ รายการที่5นะครับ <coughs> ไปรายการที่6ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ มีมวลสารวัดระฆังครับนะเนี่ยครับเม็ดดำเม็ดแดง พิมพ์ใหญ่พิมพ์ชัดพิมพ์สวยดีนะครับ มีเส้นรองนั่งนะครับเห็นไหม เป็นขีดใต้หน้าตักเลยนะครับ <coughs> นี้ฐานหนาดีนะพี่นะฐานหนาดีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับนะเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับมีมวลสารวัดระฆังนะครับ องค์นี้คอนูนเลยนะพี่นะเห็นไหมคอนูนขึ้นมาเลยนะครับ พระจะออกล่ำๆนะครับ เกศจดซุ้มนะครับ นี่มีเส้นแซมเส้นรองผมนั่งนะครับ รายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8ครับ โอ้โหนี่หลังแบบนี้จะเรียกว่าหลังสังขยานะครับ เป็นหลังพุนๆแบบนี้นะครับในตำรามีนะพี่นะในตำรามีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตำรามาให้ดูแล้วกัน นี่ครับเจอแล้ว นะครับแบบนี้จะเรียกหลังสังขยานะครับนี่นะครับ เนี่ยครับ หลังสังขยานะพี่นะ นี้หมดนะครับเนี่ยครับ <coughs> หลังเรียบ เดี๋ยวส่องลงกล้องครับ นี่ครับจะเห็นนะพี่นะมวลสารวัดระฆังนะครับเนี่ย เม็ดดำเม็ดแดงเอ่ยโห <coughs> ถือว่า สวยงามเลยนะครับตามแบบตำรานะครับ เนี่ยครับ พี่วีดูด้านหลังสิครับ นี่ครับรายการที่8ครับ ต่อไปรายการที่9ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับมีมวลสารนะครับ เนื้อองค์นี้จะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับนะ ออกขาวๆนวลๆนะครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับเขาจะเรียกว่าหลังเรียบนะครับ รายการที่9นะครับ ต่อไปรายการที่10ครับ <coughs> เป็นสมเด็จดำสองหน้านะครับ อันนี้จะเป็น มวลสารนะครับ พระซุ้มกอแล้วก็แร่รัตนชาตินะครับ แร่รัตนชาติจะมีหลายสีนะพี่นะ กับคราบฝุ่นคราบกุโอ้โหขึ้นเลยครับพี่ รายการที่10นะครับ ต่อไปรายการที่11ครับ เป็นสมเด็จดำสองหน้าอีกหนึ่งองค์นะครับที่อยู่ใน EP นี้นะครับ เกตก็จะทะลุซุ้มนะครับองค์นี้นะ <coughs> เราจะมีเส้นแซม เส้นพรมรองนั่งนะครับจะเห็นชัดมากเลยนะครับ นี่ครับ พี่วีดูคราบดินนะครับคราบกุ คราบไข่นะครับ รายการนี้นะครับรายการที่11นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่12นะครับ นะครับพระจะออกล่ำๆนะพี่นะ ซุ้มอวบอิ่มนะครับมีเม็ดมวลสารวัดระฆังนะครับ ครับหากพี่นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ <coughs> จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ กดกระดิ่งไว้ก็ดีนะพี่นะจะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับและมีโอกาสที่จะปิดพระก่อนนะครับ รายการที่12นะครับ ต่อไปรายการที่13ครับ <coughs> นี่ครับด้านหลังเป็นภาษาจีนปั๊มนูนขึ้นมานะครับ เนี่ยครับด้านหลังจะปั๊มภาษาจีนนะครับ มีมวลสารนะครับ <coughs> รายการที่13นะครับ ต่อไปรายการที่14เนื้อนี้จะออกโซนเนื้อมันๆนะครับ ครับหลังก็จะเป็นหลังปาดเรียบแนวนอนนะครับ รายการที่14ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่15ครับ ครับพระหนาดีนะครับตรงนี้หนาครับ หลังก็จะปาดแบบนี้นะครับแนวนอนนะครับ อวบอิ่มนะครับนะซุ้มอวบอิ่มมากเลยครับ เห็นไหมครับ ซุ้มอวบอิ่มนะพี่นะจะเรียกแบบนี้นะครับ รายการที่15นะครับ ไปรายการที่16ครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์ชัดนะครับพิมพ์ลึก เนื้อสวยนะครับเนี่ยครับมีมวลสารนะครับ พระพักตร์นี่กลมเป็นเขาเรียกผลมะตูมนะครับ หลังก็จะปาดเรียบนะครับ เป็นริ้วๆหลังกระดานนะครับ รายการที่16ครับ ต่อไปรายการที่17ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> เนื้อองค์นี้นะครับจะออกเขียวๆก้านมะลินะครับนะ นี่นะครับ รายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ หลังแบบนี้นะครับ <coughs> เป็นหลังสังขยานะครับ เกตตรงนี้เกตทะลุซุ้มนะนี่ครับ เนื้อเก่ามากเลยครับ มีปีนะครับเนี่ยปีแตกลายตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับพุนแบบสังขยาเลยนะครับ ยุบย่นกันไปนะครับ รายการที่18ครับ ไปรายการที่19ครับ นี่เป็นพิมพ์เจดีนะครับ เนื้อองค์นี้ก็จะออกโซนมันๆนะครับนะมันๆและมีมวลสารนะครับนะ ครับรายการที่19นะครับ ไปรายการที่20ครับ นะครับพิมพ์ใหญ่ครับ อย่างแบบเขาเรียกอะไรนะด้านหลังเนี่ยอย่างกับขนมถั่วตัดเลยพี่นะครับ นี่ครับมวลสารนะครับมวลสารวัดระฆังนะครับพี่ เม็ดดำเม็ดแดงนี่ครับ รายการที่20ครับ ต่อไปรายการที่21ครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ รายการที่21นะครับ ไปรายการที่ 22 ครับ รายการที่ 22 นะครับ ขออภัยด้วยนะพี่นะ พอดียังไม่ค่อยหายดีเลยครับ อ่ะฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID ไลน์นะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR code ด้วยนะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ